วันนี้เป็นวันสิ้น พระชนของ พระบิดาก็คือกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นะครับ23 กรกฎาคมสิ้นพระชนสันนิบาตสหกรณ์ก็เลยจัดเพื่อระลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของท่านนะครับว่าที่ได้ก่อตั้งระบบสหกรณ์ซึ่งเป็นเศรษฐกิจฐานรากของประเทศอันสำคัญ ซึ่งยืนยันว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าสหกรณ์ทำให้ชาวบ้านฐานรากเดินได้นะครับอันนี้เราก็จัดกิจกรรมเล็กๆปีนี้ปีที่แล้วจัดไม่ได้จัดเพราะว่าติดโควิดแต่ปีนี้ก็เป็นปีเริ่มต้นและถ้าเข้าสู่ปกติงานนี้จะเป็นงานใหญ่นะครับและที่สำคัญเราอยากให้มีการเผยแพร่สินค้าของสหกรณ์ซึ่งเป็นของชาวบ้าน เป็นเรื่องที่น่าสนใจ วันนี้สหกรณ์ทั่วประเทศผลิตสินค้าได้ดีมาก ผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมต่างจังหวัดโอ้ ยังมีสินค้าอีกหลายอย่างที่จะต้องสนับสนุนนะครับน่าจะแข่งขันกับที่ใหญ่ๆเขาได้คือโดยเฉพาะเราห่วงอย่างเดียวอย่างผมยกตัวอย่างกล้วย ไม่ใช่กล้วยในสภานะครับกล้วยหอมเนี่ย ชาวบ้านขายนะลูกละบาท แต่เวลาเข้าห้างลูกละ8 บาท ชาวบ้านได้แค่บาทเดียว นี่คือความเป็นจริงที่ไม่มีใครพูดถึงนะครับอันนี้เป็นความเจ็บปวดของกระบวนการสหกรณ์เราก็จะเดินเรื่องของการสินค้านี้ต่อไปนะครับส่วนในเรื่องของกฎกระทรวงที่ กลุ่มสหกรณ์เขาออมทรัพย์และเครดิตเขาไปคัดค้านคือเขามาแจ้งสันนิบาตนะครับแล้วเราก็เห็นอยู่แล้วว่า มันกฎกระทรวงที่ออกมาจะทำให้สหกรณ์เดินไม่ได้นะครับงวดการกู้นะครับ การออมการบัญชีซึ่งจะทำให้สหกรณ์เล็กลงเล็กลงจากปี 62เนี่ยเรามีอยู่ 8,400 สหกรณ์ มาปัจจุบันเนี่ยปี 64 เรามีอยู่ 7,200 หายไปเยอะเลย สมาชิกเคยมี 12 ล้านวันนี้เหลือ 11 ล้าน4แสน มันเกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการนะครับอันนี้เราก็พยายามจะแก้ไขตรงนี้นะครับก็ไปยื่นข้อเรียกร้องเพราะกฎกระทรวงที่ออกมา เราเคย walk out จากการประชุมที่สำนักงานกฤษฎีกาไม่ใช่เราไปตกลงอะไรเรียบร้อยไม่ใช่นะครับครั้งสุดท้ายเนี่ยเรา walk out ออกมาเลย แล้วก็เลย ปล่อยไปก่อนนะครับตอนนี้ก็ขอถ้าได้มีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง เรายื่นข้อเรียกร้องต่อรัฐบาลสภาผู้แทนขอให้มีการทบทวนพูดคุยเพื่อเห็นแก่คนประมาณ11 ล้านกว่าคนทั้งระบบนะครับ 11.4 ล้านครัวเรือนนั่นหมายความว่า 20-30 ครัวเรือนที่จะรับผลกระทบ ก็คิดว่าท่านนายกหรือรัฐบาลก็คงจะดูสภาผู้แทนก็รับปากว่าจะช่วยดูนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ไม่ได้คนสหกรณ์ไม่ดื้อแต่คนสหกรณ์ขอช่วยตัวเอง เราไม่เคยมีเงินจนบัดนี้สหกรณ์บางแห่งมีทุนเป็นแสนล้าน ตอนที่เขาโตขึ้นมาไม่มีใครช่วยเขาเลย เงินทั้งหมดเป็นเงินของชาวบ้านไม่ได้ขอจากภาครัฐรัฐก็ไม่ควรจะมากำกับอะไรมากมายนะครับอันนี้ก็เป็นข้อคิดของพวกสหกรณ์สันนิบาตในฐานะหัวกระบวนก็ต้องทำหน้าที่เป็นผู้นำให้เขานะครับก็อีกไม่นานเราคงจะเห็นนะครับว่า แนวคิดนี้จะออกมายังไงก็ฝากติดตามดูกันต่อไปนะครับขอบพระคุณครับ